จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่อบิสแซนได้เข้าไปช่วยเหลือเมชาแซนในระหว่างที่เออร์เลอร์กำลังลากตัวเมชาไปยังมิติที่ว่างเปล่า หรือก็คือ Anti-Void จากข้อมูลในหนังสือที่บันทึกการมีอยู่ของ Alternative Universe ต่างๆ บวกกับความฝันที่เขานั้นได้รับมาจากอบิสแกสเตอร์ มันทำให้อบิสรับรู้ถึงการมาของเออร์เลอร์แซนและพยายามเข้าขัดขวางด้วยทุกวิถีทาง จนถึงช่วงเวลานี้ในที่สุดก็ถึงเวลาที่อบิสแซนจะได้ปะทะกับเออร์เลอร์แซนอีกครั้งหนึ่ง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ New Abyss Sand ใน chapter ที่ 3 โดย chapter นี้จะเป็นการปะทะกันระหว่าง Error และ Abyss Sand ซะส่วนใหญ่ อาจไม่ได้มีบทพูดมากนัก หลังจากที่ Abyss Sand ถูกลากเข้ามาใน Anti-Void เออร์เลอร์แซนเขานั้นก็ได้เข้ามาทักทาย Abyss Sand พร้อมกับคำพูดที่บอกกับแซนคนอื่นว่า พวกแกก็เป็นเพียงแค่ข้อผิดพลาด ที่รอเวลาจะถูกลบทิ้งเท่านั้น ทางด้านของอบิสเมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้าโตก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะเข้าไปโต้เถียงกับเออร์เลอร์แซนซึ่งทางด้านของเออร์เลอร์ก็ได้มีการแซวอบิสไปว่าแกนี่มันเป็นแซนที่โตเตี้ยชะมัดยังเป็นเด็กอยู่ไม่ใช่หรือไง ส่วนทางด้านของอบิสก็ได้แซะเรื่องแจ็คเก็ตของเออร์เลอร์ไปบ้างพร้อมกับแสดงความ cool ของแจ็คเก็ตของตัวเอง ทางด้านของเออร์เลอร์แซนดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยอมรับในชุดแจ็คเก็ตของอบิสอยู่บ้าง กลายเป็นว่าทั้งคู่ดันพูดถูกคอกันซะได้ทำให้ทางด้านของเมชาแซนที่ถูกจับอยู่ ก็ได้ไปล้อเรื่องแจ็คเก็ตของเออร์เลอร์แซนว่ามันดูน่าเกลียดชะมัดญาติเลย ซึ่งมันทำให้เออร์เลอร์แซนนั้นของขึ้นก่อนที่จะทำการทรมานเจ้าเมชา แต่ทว่าทางด้านของอบิสเจ้าตัวนั้นก็ไม่ยอมอย่างแน่นอน พร้อมกับเข้าเผชิญหน้ากับเออร์เลอร์แซนโดยที่อบิสก็ได้เปลี่ยนขนฟูด้านหลังให้กลายเป็นปีกนก เพื่อใช้ในการหลบหลีก ส่วนทางด้านของเออร์เลอร์ก็ได้ชมเรื่องปีกนกของอบิสแซนไปว่ามันดูดีไม่เลวนี่ พร้อมกับปล่อยเส้นด้ายเข้าโจมตีใส่อบิสแต่ทว่ามันก็ไม่โดนเลยแม้แต่นิด เลยทำให้เออร์เลอร์นั้นของขึ้นมากกว่าเดิม โดยมีการบอกอบิสไปว่าแกน่ะหุบปากสักทีส่วนทางด้านของอบิสก็ได้ตอบกับเออร์เลอร์ไปว่าฉันจะหุบปากต่อเมื่อฉันตายเท่านั้นแหละ เมื่อเออร์เลอร์ได้ยินเช่นนั้นแล้ว เจ้าตัวก็พร้อมที่จะตามตาม โดยการใช้ฝนกระดูกเขาโจมตีใส่อบิสแซนเลยทำให้อบิสใช้ความสามารถของ shortcut เข้าหลบการโจมตีของเออร์เลอร์แซนพร้อมกับโจมตีโต้ตอบไปด้วย ซึ่งทางด้านของเมชาแซนเมื่อเห็นความสามารถต่างๆของอบิสแซนเลยทำให้เจ้าตัวปลุกพลังแบบเดียวกันขึ้นมา พลังของผู้ลงทัณฑ์ของจักรวาลแห่งเครื่องจักรหลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอบิสแซนที่เผชิญหน้ากับเออร์เลอร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเออร์เลอร์ก็ได้ทำการเล่นทีเผลอใช้เส้นด้ายเข้าตรึงร่างของอบิสแซนโดยที่เออร์เลอร์นั้นพบว่าอบิสแซนนั้นไม่รับความเสียหายจากการโจมตีที่เกี่ยวข้องกับโค้ดรวมทั้งอบิสนั้นจะไม่ติด bug ด้วยเช่นกัน มันเลยสร้างความประหลาดใจให้กับเออร์เลอร์แซนเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นไม่เคยเจอกับ AU ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้โค้ดเป็นแกนกลางแต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เขานั้นก็พร้อมที่จะเปลี่ยนอบิสแซนให้เป็นตุ๊กตาหมายเลข8แต่ทว่าทางด้านของอบิสเจ้าตัวนั้นก็ไม่ยอมอย่างแน่นอน เลยทำให้เออร์เลอร์คิดจะทำการทรมานเมชาแซนต่อ แต่ทางด้านของเมชาที่ปลุกพลังของตัวเองขึ้นมาพร้อมกับปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ และได้เข้าช่วยเหลืออบิสแซนพร้อมกับโจมตีใส่เออร์เลอร์โดยไม่ลืมว่าจะต้องด่าเออร์เลอร์ไปหนึ่งที เจอนี่หน่อยเป็นไงไอชิบหายเอ้ย และเมื่อเมชาทำการซัดเออร์เลอร์เป็นที่เรียบร้อย ก็ได้หันมาพูดคุยกับอบิสแซนต่อ โดยที่อบิสก็ได้เตือนเมชาไปว่าเจ้าบักนั่นยังไม่ตายนะโว้ย รวมทั้งเรานั้นต้องรีบหาทางออกให้เร็วที่สุด ทางด้านของเมชาเจ้าตัวนั้นก็รู้สึกแปลกๆกับชุดสูทของตัวเอง เลยทำให้เจ้าตัวคิดว่าถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนชุดซะแล้วสิ จึงได้ใช้พลังใหม่เปลี่ยนชุดให้กับตัวเอง กลายเป็นเมชาแซนในดีไซน์เก่าที่มาพร้อมรายละเอียดที่มากขึ้น ทางด้านของอบิสแซนเจ้าตัวนั้นก็รู้สึกไม่แปลกใจในเมื่อเมชาแซนนั้นถูกสร้างมาโดยฝีมือของอัลฟี่ เจ้าหมอนี่จะต้องมีนิสัยแบบเดียวกันกับเมทาทอนอย่างแน่นอน และถ้าลองนับญาติดูแล้ว เมชาแซนนั้นก็เป็นเสมือนน้องชายของเมทาทอน ในระหว่างที่เมชานั้นกำลัง favorite อยู่นั่นเอง ทางด้านของอบิสก็รู้สึกว่าเจ้าเมชาเนี่ยมันคือเมทาทอน 2.0 ชัดๆ โดยในระหว่างที่เมชากำลังลันลาอยู่นั่นเอง เจ้าเออร์แซนนั้นก็คิดจะเล่นทีเผลอโดยการโจมตีจากด้านหลัง แต่ทว่าเมชานั้นก็รู้ตัวเสียก่อน จึงทำการสร้างอาวุธปืนโจมตีใส่เส้นด้ายเหล่านั้น พร้อมกับสวนเออร์เลอร์ไปว่ามันไม่เหมือนกับรอบแรกอย่างแน่นอน ณ ตอนนี้เออร์เลอร์นั้นโกรธเป็นอย่างมาก เขานั้นพร้อมที่จะบดขยี้ทั้งสองคนให้ไม่เหลือซาก ส่วนทางด้านของอบิสและเมชาทั้งสองนั้นพร้อมรบอยู่แล้ว จึงทำให้เกิดการต่อสู้สุดมัน เออร์เลอร์แซนเขานั้นได้ใช้ combo Gaster Blaster เข้ายิงถล่มใส่เมชาและอบิส แต่ทว่าทั้งสองนั้นก็หลบได้ พร้อมกับโจมตีสวนกลับไป เออร์เลอร์นั้นหลบการโจมตีของเมชาได้ แต่ทว่าการโจมตีของอบิสมันมีลูกเล่นมากกว่านั้น เขานั้นใช้พลังของเซลล์ทำการควงกระดูกเหล่านั้นอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะทำการบดขยี้ แต่ทว่าทางด้านของเออร์เลอร์ก็สามารถหลบได้ แต่ทว่าในจุดที่ landing ก็มีเมชาแซนที่พร้อมรับมืออยู่แล้ว ทั้งสองนั้นได้ใช้ Gaster Blaster เข้าปะทะกัน แต่ทว่าเออร์เลอร์แซนเขานั้นมีลูกเล่น Gaster Blaster ที่มากกว่า เลยทำให้เมชาแซนนั้นต้องเปลี่ยนการโจมตี กลายเป็นการปาระเบิดเข้าใส่เออร์เลอร์แซนแทน แต่ทว่าเออร์เลอร์ก็สามารถบล็อกการโจมตีนั้นได้ พร้อมกับฉวยโอกาสสามารถตรึงร่างของเมชาแซนได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านของอบิสก็ได้รีบเข้าไปช่วย แต่ทว่าก็ถูกเออร์เลอร์แซนนั้นจับทางได้เสียก่อน เลยได้ใช้กระดูกล็อกปีกของอบิสเอาไว้ ควบคู่กับล็อกร่างของอบิสแซนเอาไว้ หลังจากที่เออร์เลอร์จับตัวเมชาและอบิสได้สำเร็จ เจ้าตัวนั้นก็เริ่มถามคำถามบางอย่างทำไมนายถึงต้องการจะช่วยเจ้าหุ่นยนต์นี่ล่ะ ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่านายน่ะคิดอะไรอยู่ ส่วนทางด้านของอบิสเขานั้นก็ตอบไปประมาณว่า แล้วแกกำลังต้องการอะไรกันแน่ล่ะ ทางด้านของเออร์เลอร์แซนเจ้าตัวนั้นมีเพียงแค่เป้าหมายเดียว คือการทำลายล้างจักรวาลต่างๆ และณตอนนี้ข้อผิดพลาดที่ว่าน่ะได้อยู่ในกับมือของฉันแล้วล่ะ จงดูให้ดี ความรู้สึกที่กำลังจะตายน่ะ เออร์เลอร์แซนได้ใช้เส้นด้ายบดขยี้ร่างของเมชา แต่ทว่าเมชาแซนเจ้าตัวนั้นยังมีพลังเหลืออยู่ เลยทำให้เขานั้นสามารถหลุดพ้นพันธนาการออกมาได้ แต่มันนั้นก็ยังไม่มากพอ เออร์เลอร์แซนรอบนี้เขานั้นรู้ทัน พร้อมกับใช้เส้นด้ายเข้าควบคุมวิญญาณของเมชา มันถึงเวลาของวาระสุดท้ายของเจ้าหมอนี่แล้ว เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ มันทำให้อบิแซนนั้นเริ่มสิ้นหวัง เขานั้นไม่ได้ปรารถนาที่จะล้างแค้นหรือทำร้ายผู้คนแต่อย่างใด แต่ว่าณตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้ว เขานั้นได้ปลดปล่อยพลังของเซลล์ขึ้นมา ในระหว่างที่อบิสกำลังปลดปล่อยพลังอยู่นั่นเอง ทางด้านของเมชาเขานั้นกำลังจะถูกเออร์เลอร์แซนฆ่าตาย โดยที่อบิสก็ได้รีบใช้พลังของตัวเอง เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ และรีบใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อจัดการกับเออร์เลอร์แซน เมื่อปลดปล่อยตัวเองได้สำเร็จ เขานั้นก็ได้รีบใช้แกสเตอร์บัสเตอร์ตัดเส้นด้ายในทันที พร้อมกับพลังของเซลล์ที่ตื่นขึ้น มันนั้นได้เข้าไปครอบหัวของเออร์เลอร์แซน ซึ่งณตอนนี้ความคิดของอบิสแซนณตอนนี้มองเออร์เลอร์แซนเปรียบเสมือนไวรัสก่อนที่เจ้าตัวจะทำการขว้างเออร์เลอร์แซนให้กระเด็นออกไป โดยที่มันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเออร์เลอร์แซนเป็นอย่างมาก เพราะตัวตนของอบิสแซนคือสิ่งที่เออร์เลอร์แซนนั้นไม่เคยเจอมาก่อน ตัวตนที่โค้ดและบัคไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หลังจากซัดเออร์เลอร์แซนเสร็จแล้วอบิสนั้นก็ได้เข้าไปหาเมชาแซน โดยที่มีการถามถึงวิญญาณของเมชา โดยณตอนนี้วิญญาณของเมชานั้นได้กลับมาเป็นปกติ เขานั้นได้อบิสแซนช่วยเอาไว้ ณตอนนี้เขานั้นไม่เป็นอะไรแล้วพร้อมกับพยายามไม่ให้อบิสแซนนั้นรู้สึกกังวลมากกว่านี้ และเมื่ออบิสแซนนั้นหายกังวลก็ได้ถามคำถามกับเมชาไปว่า ตอนนี้นายรู้วิธีออกจากที่นี่หรือเปล่า และคำตอบของเมชาหลังจากที่ทำการสแกนพื้นที่เสร็จแล้วนั่นก็คือ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเลยทำให้อบิสแซนนั้นจอยไปเลย โดยในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเอง เขานั้นก็เหลือบไปเห็นดวงวิญญาณมนุษย์ที่มีอยู่มากมาย มันทำให้ทั้งสองนั้นไม่เข้าใจ ว่าทำไมดวงวิญญาณของเด็กมนุษย์ถึงมีมากมายขนาดนี้ และในจังหวะนั้นเองเออร์เลแซนก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับความโกรธที่มากกว่าเดิม เลยทำให้อบิสและเมชาต้องรีบหนีในทันที พร้อมกับบ่นในใจว่าทำไมเจ้าหมอนี่มันไม่ตายสักทีฟะ โดยในระหว่างที่กำลังหนีอยู่นั่นเอง ทั้งสองนั้นก็มาถึงทางตัน เพราะแกสเตอร์บัสเตอร์จำนวนมากของเอเลอร์แซนมันพร้อมที่จะยิงพวกเขาให้เละเป็นจุณ โดยในระหว่างที่อบิสแซนนั้นกำลังช็อกอยู่นั่นเอง เขานั้นก็ครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ณตอนนี้เขานั้นไม่สามารถขยับไปไหนได้ นี่คือจุดจบของเขาแล้วอย่างนั้นเหรอ ณตอนนี้เขานั้นยังไม่อยากตาย และทันใดนั้นเอง พลังงานเซลล์ของอบิสก็ได้ส่องสว่างขึ้น พร้อมกับระบบวิเคราะห์ของเมชา ที่ได้บ่งบอกว่าไม่เคยมีข้อมูลเกี่ยวกับพลังของอบิสแซนมาก่อน ในจังหวะที่แกสเตอร์บัสเตอร์ยิงถล่มลงมา เมชาก็ได้ทำการอุ้มร่างของอบิสแซนเพื่อที่จะหลบหลีกการโจมตีเหล่านั้น และในที่สุดพลังเซลล์ของอบิสแซนก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ มันได้ย้ายร่างของอบิสและเมชาข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง ส่วนทางด้านของเออร์เลอร์เจ้าตัวนั้นก็คิดว่าเขานั้นสามารถฆ่าอบิสและเมชาได้สำเร็จพร้อมกับหัวเราะอย่างสะใจพร้อมกับบอกกับตัวเองว่าณตอนนี้ เขานั้นได้ทำลาย2ข้อผิดพลาดของจักรวาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นฉากก็ตัดไปยัง Alternative Universe ที่มีชื่อว่า New Tale โดยมิตินี้มันคือบ้านของคินแซนทั้งในเวอร์ชั่นใหม่และเวอร์ชั่นเก่า ซึ่งในขณะเดียวกันใน AU นี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่อบิสแซนที่มายังโลกแห่งนี้ เพราะว่ามีตัวละครอย่างบิสแซนข้ามมิติมาหาคินแซนด้วยเช่นกันบิสแซนแซนแห่งเสียงเพลง เขาคนนี้สามารถสัมผัสความรู้สึกของผู้คนออกมาเป็นเสียงเพลงธีมต่างๆ ถ้าเป็นคนดีจะเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะ แต่ถ้าเป็นคนชั่วร้ายเสียงเพลงเหล่านั้นจะออกมาเป็นเพลงที่น่ากลัว โดยในระหว่างที่บิสแซนเอาพายมาฝากคินแซนอยู่นั่นเอง คินนั้นก็สัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่าง มีใครบางคนกำลังอยู่ที่นี่ ซึ่งทางด้านของบิสแซนเองเจ้าตัวก็สัมผัสได้ด้วยเช่นกัน โดยมันคือเสียงเพลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่หวาดกลัว และต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก และเมื่อคินแซนได้ยินเช่นนั้น เขาจึงทำตามคำขอร้องของบิสแซน ซึ่งก็ได้บอกกับบิสแซนไปว่าเอาพายไปเก็บที่กระท่อมก่อนดีกว่านะ หลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอบิสแซนที่เขานั้นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่เขานั้นกำลังสลบอยู่นั่นเอง เจ้าตัวนั้นก็ฝันถึงบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นความรู้สึกที่ไร้ซึ่งพลัง โดยที่มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัว แต่ทว่าเขานั้นก็ยังคงมีสิ่งสำคัญที่จะต้องทำ ในระหว่างที่เขานั้นกำลังนอนครุ่นคิดอยู่นั่นเอง เขานั้นก็เหลือบไปเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างโครงกระดูกสีดำได้เข้ามาทักทายอบิสแซน เขาคนนี้ก็คือตัวตนแห่งฝันร้ายไนท์แมร์เมื่ออบิสเห็นเช่นนั้น เขาจึงรีบลุกขึ้นจากพื้นในทันที พร้อมกับถามไนท์แมร์ไปว่านี่แกเป็นใครกันแน่ เมื่อไนท์แมร์ได้ยินเช่นนั้น เขาก็ได้แนะนำตัวไปว่า ฉันคือสักขีพยานที่ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนายกับเออร์เลอร์ยังไงล่ะ ทางด้านของอบิสเขานั้นไม่ต้องการที่จะรู้ ฉันไม่คิดว่านายมาที่นี่เพื่อบอกเรื่องแค่นี้หรอกนะ และเมื่อไนท์แมร์ได้ยินเช่นนั้น เขานั้นก็ได้เริ่มเข้าประเด็น พร้อมกับชมอบิสแซนไปว่านายนี่เป็นคนฉลาดเสียจริงณตอนนี้ที่พวกเรามาที่นี่เนี่ย ฉันนั้นต้องการถามคำถามบางอย่างทำไมนายถึงไม่ฆ่าเจ้าเออร์เลอร์ล่ะ ทั้งที่มันต้องการจะฆ่าเจ้าเครื่องจักรนั่นแท้ๆ เฮ้อ นี่นายไม่รู้เลยเหรอ เกี่ยวกับพลังของนายน่ะ สามารถทำให้เรื่องมันจบได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายแต่กลับกลายเป็นว่านายน่ะเลือกที่จะทำแบบนั้น มันทำให้ฉันรู้ได้ทันทีว่านายน่ะอ่อนแอ นายแค่กำลังถือพลังที่มันมีชื่อว่าเซลล์อย่างนั้นสินะ และด้วยคำพูดสุดท้ายของไนท์แมร์มันก็ทำให้อบิแซนนั้นช็อกเป็นอย่างมาก ด้วยสาเหตุที่ว่าทำไมไนท์แมร์ถึงรู้ความจริงเรื่องนี้ พร้อมกับจบ chapter ที่ 3 ในที่สุด พูดคุยกันท้ายคลิป บอกตามตรงว่าพลังของอบิแซนนั้น สามารถต่อต้านกับตัวละครที่ใช้ bug ได้เป็นอย่างดี มันทำให้ภายในเนื้อเรื่องช่วงหลังอบิแซนเขานั้นไม่ได้เข้าไปปะทะกับตัวละครประเภท bug อีกเลย แต่ไปเผชิญหน้ากับตัวละครจากมิติของ Under Heaven ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดมากมาย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปวิดีโอในวันนี้ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play.